สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Saolinn Streamer นะครับผมเนี่ย คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผมอยากเล่นตั้งแต่ผมยังไม่มีเกมคอมพิวเตอร์ทุกคนคือผมซื้อคอมพิวเตอร์มาเนี่ยเพื่ออยากเล่นเกมนี้ทุกคนนะชื่อเกมว่า Resident Evil นะครับภาคแปดหรือว่าภาค Village นั่นเองนะครับผมเฮ้ยมีหมดเลยอะ อย่าตึมๆบ่อยดีนะกลัว เฮ้ย <laughs> อย่าเข้าหน้าตัวเองดีวะเฮ้ยอย่าไปเดี๋ยว เฮ้ยอย่าไปเดี๋ยว ไหน มึงจะร้องทำไมโอ้โห มึงอย่าร้องมึงเดินก่อนโอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะเอ้ยมี เชี่ยข้างในต้องมีอะไรแน่เลยทุกคน แม่งเอ้ย ต้องต้องเดินต้องเข้าไปดูเชี่ย ชิบหายละอย่านะเว้ยจิ้มนะเว้ย อย่านะเว้ย เปิดปุ๊บ เจอ อะไรอ่ะโอ้ยยิง อ๋อคนโอเคโอเค อะไรอ่ะเปลี่ยนแม็กแป๊บเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเปลี่ยนแม็กปั๊บ ทางนี้
Hey, are you listening?
ลุงก็จะเปลี่ยนลูกกระสุนนะ เฮ้ย เอ้า โอ้ยแล้วต้นกัดเลยเหรอ โอ้ย ไอ้เจี๊ยบไม่จับอีกเนี่ย เอ้า เฮ้ยเหี้ยเชี่ยตกใจ อีทามึงไม่ตกใจกูตกใจด้วยแม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรข้างบนน่ะใครขยับอยู่ ทุกคนดิมาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งมาอย่านะเว้ย อะไรอ่ะ เอาเจอ เนี่ย เอา ไอ้เอาออกมางี้แล้วไงนิ้วขาดโอ้โห เปิดสิ กระสุนปืนพกเฮ้ย อะไรตุ๊กตา เฮ้ย ไอ้อะไร โอ้ย มีอยู่ข้างบน โอ้ยแล้วมีบันไดขึ้นอีกกูต้องขึ้นไปใช่ไหมสำรวจ อย่าตกนุ้ยอย่าตกใจนุ้ยไอ้เก็บมาเก็บกระสุนก่อน อะไรอ่ะของอยู่ไหนอีกหนึ่งนะเก็บเก็บเปิดอะไรอ่ะสารเคมีเหลือ เฮ้ยอะไรอ่ะสู้เหรอเปลี่ยนปืนรอละเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยเขา ถูกล้อมแล้วเอาแปลว่ามันไม่มีมันไม่มีตัวเดียวทุกคนเอาแล้วอุ้ย มึงยอมตายเหอะเพื่อนเลย คือถ้าเกิดเราเปิดประตูเนี่ยเราโดนเละเลยฮะเฮ้ยมันทำลายทุกคน อย่าทำลาย เพื่อนจะตายทุกคน มีกี่ตัววะ เดี๋ยว ชิบหายมาได้ไงยิงก่อน อย่าหลบอย่าจุก มาได้ไงวะมาจากไหนวะ มาจากไหนวะฮะ ปืนหมดเดี๋ยวก่อนชักก่อน ชักก่อน ชักก่อนยิงโอ้โอ้ยิงตายยัง เดี๋ยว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 ยังไม่ยิงอุ้ย อึดอึดไป อึดไปเดี๋ยวเปลี่ยนมีดได้ไหมเปลืองตัวกระสุน โอ้ ต้องไปหามันใช่ไหมเนี่ยแล้วพวกนี้ไหนหมดวะ แล้วคือเอ้ย อุ้ย อุ้ย มันยืนอ้าแขนอยู่ตรงนั้นทุกคน เฮ้ย ไอ้นี่ก็มาเฮ้ยเพียบเลยเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยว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 มาเพียบเลยออกไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนีก่อน หนีเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ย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 ว ทำไงอะ โอ้โห มึงหาเก่งเหลือเกิน มึงเก่งไปเพื่อน ชัวชัวชัวอืมมันฟันเบามากต้องใช้ปืนนะ เฮ้ยแต่ฟันได้ว่ะ เสียไปแต่ทางเนี้ย ยังไม่หมดมาอีกแล้วโอ้สองสามตัวโอ้ย เฮ้ยฟันตูดมันฟันโอ๊ตหมดโอ้ยปากเหม็นเดี๋ยวอ่ะ หัวหัวจิ้มจิ้ม เฮ้ยมาพี่เดี๋ยวก่อนตัวนี้ฟันฟรีฟันฟรีฟันฟรีจุดบอดฟันฟรีฟันฟรีไปชัวชัวมันมันมึนอยู่ด้วยมันมึนอยู่มึนอยู่มีอีกเหรอ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บอะไรวะเสียงอะไรอ่ะโอ้มาเพียบเลยตรงนี้โอ้ย เดี๋ยว
And I hope it protected her as it shall protect us.
โอ้โหลุง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟไหม้ลุงลุงเดี๋ยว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  ลุง เอ้า สวัสดีก็ขอบคุณมากที่มารับชมกันนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของ Saolinn Streamer ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้จะมาต่อกันที่ อี พี ที่สองนะฮะของ Resident Evil Village นะครับผมโอเคสวัสดีก็ขอบคุณมากค่อยเจอกันต่อทุกคนสวัสดีก็บ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกัน